ไหล่ติดมีวิธีนวดไหมคะนะคะถ้าไหล่ติดนะเจ๊นกแนะนำไม่ให้นวดค่ะนะมาบริหารหัวไหล่ค่ะนะคะไหล่ติดนะจับไว้ตรงนี้อย่าเพิ่งจับนะยกขึ้นนะคะ1 2ยกไหล่3 4 5 6 7 8 9นะคะแล้วก็10ทีนี้เอามือเราแตะนะคะแล้วให้เราหมุนไปข้างหน้า1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะแล้วก็10ทีนี้หมุนไปข้างหลังนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะแล้วก็10ทีนี้จับตรงนี้นะคะยกขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะแล้วก็10ทีนี้ยืนให้เท้านะคะห่างกันนะคะประมาณฝ่ามือเอามือประสานกันไว้สำหรับใครติดนะคะไหล่ยึดสะบักยึดหรือว่า ออฟฟิศซินโดรมนะเอามือประสานกันสูดลมหายใจเข้านะคะยาวๆลึกๆแล้วค่อยๆยืดขึ้นค่ะกั้นลมหายใจเอาไว้แล้วก็1ยืดค่อยๆยืดค่ะนะคะให้แขนเลยไปหู2หายใจเข้า3หายใจเข้ายาวๆลึกๆค่ะแล้วก็4เสร็จแล้วแขนซ้ายนะคะอยู่ข้างล่างแขนขวาอยู่ข้างบนสูดลมหายใจเข้ายาวๆลึกๆยืดค่ะ1หายใจเข้า2ซ้ายอยู่ล่างขวาอยู่บน3ขวาอยู่ล่างซ้ายอยู่บนค่ะยืด กำมือเสร็จแล้วให้ยืดไปข้างหน้านะคะกั้นลมหายใจไว้ หายใจเข้าแล้วก็วาดแขนออกมา หายใจออกหายใจเข้า หายใจออกหายใจเข้า หายใจออกหายใจเข้าค่ะแล้วก็ หายใจออกเสร็จแล้วยืดให้สุดแขนท่าเช็ดกระจกค่ะ1 2 3 4อันนี้เขาเรียกว่าท่ามณีเวชนะสำหรับคนที่อะไรยึดนะคะสะบักยึดหรือออฟฟิศซินโดรมเดี๋ยวจะมาต่ออีกท่านอนนะคะช่วยเรื่อง ปวดหัวไหล่ค่ะมาต่อท่านอนนะคะนอนราบกับพื้นนะคะแล้วก็นอนราบกับพื้นนะคะให้นะคะเท้าทั้งสองข้างนะคะสลับนะคะกดสลับนะคะซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายพร้อมกับวาดแขนนะคะผ่านหน้านะคะ วาดนะคะ1 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อย่าลืมสลับเท้านะคะ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะคะ แล้วก็20นะคะ นอนทำท่าแบบนี้นะคะ จะ20ครั้ง 30ครั้ง หรือ100ครั้งได้หมดสำหรับคนที่นะคะไหล่ยึดปวดหัวไหล่ค่ะนะคะ ลองไปทำดูนะคะเจ๊นกเมื่อก่อนก็ปวดนะคะ แล้วก็ยกแขนไม่ขึ้น แต่ว่าทำท่านอนผ่อนคลายสมาธิแล้วมันช่วยได้เยอะเลยค่ะ ลองดู